ต่อมานะคะจะเป็นการพิมพ์แบบ50ทวินะคะ เราจะไปที่รายการภายในค่ะ เข้าที่หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา50ทวินะคะ เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 31/12 ต้องการแสดงที่เซ็นชื่อ เซ็นชื่อหรือไม่นะคะ จะติ๊กที่พิมพ์ กดโอเคค่ะ มันก็จะสั่งปริ้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะคะ เป็นมาตรา50ทวินะคะ หน้าที่2นะคะ หน้าที่3หน้าที่4นะคะ หน้าที่5ที่6ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ